ตามสัญญานะคะที่จะมารีวิวชีวิตกักตัวว่าทำอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ น้องวากิวนะคะ น้องเป็น bush baby ค่ะ หรือว่าเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับลิงนะคะ แต่น้องเป็นลิงจิ๋วมาจากแอฟริกา ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ สกายเลี้ยงมาสักพักแล้วอยู่บ้านก็จะมีทั้งแปรงขน พาน้องไปวิ่งเล่นแบบรอบบ้าน พาอาบน้ำกินขนมอย่างนี้ น้องวากิวนะคะ เขาก็จะทานนม อาหารหลักก็จะเป็นพวกหนอนพวกแมลงนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องกระโดดได้ไกลมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่กักตัวเราก็อยู่กันสองคนเล่นกันสองคนอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าสกายจะทำอะไรต่อ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการเต้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าสกายเนี่ยชอบเต้นมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งออกกำลังกายแถมยังสุขภาพจิตดีด้วยนะคะ ไปกันเลย และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่สกายทำในช่วงกักตัวนะคะ และตอนนี้นะคะผลตรวจโควิดรอบสองของสกายก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็นลบค่ะทุกคน พร้อมที่จะกลับไปทำงานกลับไปถ่ายละครแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นห่วงสกายด้วยนะคะ แล้วก็สกายอยากฝากให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพการ์ดอย่าตกนะคะ อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์ล้างมือตลอดด้วยนะคะ ท้ายนี้ฝากไว้นะคะสวมหมวกกันน็อกคิดถึงใครจะได้กลับให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยจากสสส วันนี้สกายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก